สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสินค้าหนึ่งรายการเป็นรถไถคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ครับคันนี้จดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด ครับจดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด อุปกรณ์ได้ สอง ชิ้นครับ ได้ใบมีดดินหน้าของคูโบต้าแล้วก็ผานกวนของคูโบต้าครับรถสวยเดิมๆครับเครื่องเกียร์คลัตช์ปั๊มไม่เคยแกะซีลล้อหลังฝาไฮไม่เคยแกะสวยๆเดิมๆครับตัวนี้เป็นปี หกสิบเอ็ด เล่มพร้อมนะครับคันนี้เล่มพร้อมจดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด เล่มพร้อมสำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ เดี๋ยวพอชมการทำงานของรถไถคันนี้กันอันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบ สี่สิบแรงม้าครับสามสูบสี่สิบแรงม้า เกียร์ synchro shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง โฟร์ wheel drive นะครับ โฟร์ wheel drive ตัวนี้ รถสวยท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคันนี้รับรองไม่ผิดหวังครับชั่วโมงการใช้งานน้อยๆนะครับเล่มพร้อมสวยๆพร้อมใช้เก็บงานให้พร้อมใช้ตัวไหนเพิ่มเติมก็ บอกเราได้นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ